เช็คด่วนใครที่มีเลขสามสามอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลขสามสามฝากทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับกดเซฟไปดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลขสามสามกันนะครับเข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทรเทวทำนายถ้าคู่เลขสามสามนะครับมาอยู่ในตำแหน่งของการงานการเงินนะครับ ก็จะมีผลให้เป็นคนเอาจริงเอาจังกับงานนะครับลงมือทำมากกว่าพูดนะครับ เป็นคนขยันชอบการทำงานเก่งนะครับทำงานเป็นหลักเลยนะครับทำงานเก่งทำงานเร็วเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะครับแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในการทำงานนั้นมักทำอะไรตามใจตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่นะครับไม่มีเหตุผลและเนื่องจากเป็นคนที่พูดจาเขาเรียกว่าตรงไปตรงมานะครับพูดจาไม่เพราะหรือ ไม่มีการประนีประนอมนะครับอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานจนถึงขั้นแตกหักได้ง่ายขึ้นนะครับ คู่เลขสามสามเนี่ยนะครับไม่ควรมีอยู่ในเบอร์มือถือเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาวอังคารดาวนักรบนะครับเป็นธาตุไฟด้วยร้อนนะครับอยู่ในตำแหน่งไหนถือว่าเป็นเลขที่เสียไม่ควรใช้นะครับแต่ถ้าเลขสามสามเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของ ความรักล่ะจะเป็นเช่นไรตามไปดูเลยครับ